สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับมันฝรั่งเส้นอบชีส เอาใจคนชอบทานชีสเยิ้มๆ ทำง่ายด้วยวัตถุดิบในครัว ต่อยอดทำขายได้เลยนะคะ จะทานเป็นของว่างทานเล่น หรือจะทานเป็นอาหารหลักก็ได้ค่ะ รับรองติดใจแน่นอน ขั้นตอนแสนง่ายเลยนะคะ เจ๊ปานจะเริ่มต้นจากการเตรียมมันฝรั่งก่อนเลยค่ะ นำมันฝรั่งไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วปอกเปลือกให้เรียบร้อยเลยค่ะ ปอกเปลือกให้สะอาดเลยนะคะ เจ๊ปานใช้มันฝรั่งสองลูกแบบนี้นะคะ ปอกเปลือกให้เรียบร้อยแล้วนำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ วิธีง่ายๆนะคะ เจ๊ปานจะซอยเป็นเส้น เลือกขนาดของที่ซอยตามความชอบเลยค่ะ เจ๊ปานก็จะเลือกที่ซอยที่เป็นเส้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้ของเล่นใหม่เจ๊ปานเลยค่ะ เครื่องสับซอยผลไม้แบบใช้มือนะคะ ออกมาเป็นเส้นแบบพอดีเลยค่ะ ทำให้หมดทั้งสองลูกเลยนะคะ ใบมีดเขาคมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ออกมาเป็นเส้นสวยงามน่ากิน มาเตรียมน้ำปรุงสำหรับอบมันฝรั่งกันนะคะ เริ่มจากนมสดก่อนเลยค่ะ เนยเค็มนะคะ ละลายให้เรียบร้อย เกลือเล็กน้อย แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ เหยาะพริกไทยลงไปหน่อยนะคะ เจ๊ปานใส่พริกไทยดำ ใส่พริกไทยป่น พริกไทยขาวได้หมดค่ะ เสร็จแล้วคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ารสเข้าเนื้อกันก่อนนะคะ ได้น้ำปรุงรสแบบนี้แล้ว นำมันฝรั่งเส้นที่เราซอยเอาไว้ มาคลุกเคล้ากับน้ำปรุงเลยค่ะ หมักน้ำปรุงให้เข้าเนื้อมันฝรั่งก่อนเลยนะคะ รสชาติจะได้กลมกล่อมอร่อยที่เส้นด้วยค่ะ สูตรเจ๊ปานทำง่ายค่ะ ทำให้ลูกๆทานบ่อยๆ เสร็จแล้วเจ๊ปานก็จะเตรียมถ้วยฟอยล์แบบนี้นะคะ ใส่มันฝรั่งลงไปในถ้วยฟอยล์ ถ้วยละประมาณนี้เลยนะคะ เอาให้พูนๆเลยค่ะ ใส่ให้แน่นถ้วยเลย เพราะว่าเดี๋ยวตอนอบมันฝรั่งจะยุบตัวลงไปหน่อยนึงค่ะ น้ำปรุงที่เหลือนะคะ ราดให้ครบทุกถ้วยเลยค่ะ รสชาติมันอบจะได้กลมกล่อมค่ะ สุดท้ายนะคะ ใส่ชีสลงไปเลยค่ะ ใส่ชีสโปะหน้าข้างบน ทำทานเองใส่ชีสให้แน่นๆเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นำฝรั่งอบมาใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมันเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีหม้อทอดไร้น้ำมัน อบในกระทะไฟอ่อนๆก็ได้นะคะ ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที ความร้อนอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ หน้าตาดีมากๆเลย อยากทานเท่าไหร่ก็เอาไปอบเท่านั้นนะคะ ส่วนที่ยังไม่นำไปอบ แช่ตู้เย็นเก็บไว้อบคราวหน้าได้ค่ะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ มันฝรั่งเส้นอบชีส ทำง่ายๆ หน้าตาดี เมนูหรูหราน่าทาน ทำง่ายๆด้วยวัตถุดิบในครัว เจ๊ปานขอตัวไปทานก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อยบายเจ๊ปาน สำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ